สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทราบกันว่าฤดูกาลของญี่ปุ่นทั้งสี่เรียกว่าอะไร และมีเดือนไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ฤดูใบไม้ผลิ เรียกภาษาญี่ปุ่นว่า ฮารุ จะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคม เมษายน พฤษภาคม อากาศในช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส เริ่มต้นเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงเวลาแห่งความสดชื่น เบิกบาน ดอกไม้เริ่มผลิบาน ใบไม้เริ่มแตกยอด สายลมเอื่อยๆ เริ่มพัดกลิ่นไอแห่งธรรมชาติ เป็นสีสันแห่งชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เป็นฤดูกาลที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุด ช่วงเดือนเมษายนก็จะมีดอกซากุระบานสะพรั่งไปทุกแห่งหน ดอกซากุระจะบานอยู่เพียง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะร่วงและจะมีดอกไม้หลายชนิดบานขึ้นมาค่ะ สอง ฤดูร้อน เรียกภาษาญี่ปุ่นว่า นาซึ จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ก่อนหน้านี้ฝนจะตกประมาณ ห้า อาทิตย์ ทำให้ดอกซากุระร่วงหมด และจะเป็นการเริ่มต้นของการปลูกข้าวของชาวนา อากาศจะเริ่มอบอุ่นขึ้น เป็นฤดูแห่งความสนุกสนาน มีเทศกาลประจำปี และงานเฉลิมฉลองต่างๆค่ะ สาม ฤดูใบไม้ร่วง เรียกภาษาญี่ปุ่นว่า อาคิ จะอยู่ในช่วงเดือนกันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน อากาศในช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นคือ ฤดูกาลแห่งการกินของอร่อย เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยว ได้กินของอร่อยมากมาย ซึ่งใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี จากสีเขียวเป็นสีแดง สีเหลือง คนญี่ปุ่นมักจะเรียกชื่อว่าใบไม้แดง เป็นช่วงที่น่าท่องเที่ยวที่สุด อากาศก็กำลังเย็นพอดี ไม่หนาวจนเกินไปค่ะ สี่ ฤดูหนาว เรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า ฟูยุ จะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม มกราคม กุมภาพันธ์ อากาศในช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงสิบ องศาเซลเซียส เป็นฤดูที่มีหิมะปกคลุม เมื่อเข้าเดือนธันวาคม อุณหภูมิจะลดต่ำลงจนถึงประมาณปลายเดือนธันวาคม อากาศจะหนาวลงอย่างมาก ซึ่งเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะมีประเพณีการกินโซบะ พอขึ้นวันปีใหม่ก็จะรับประทานอาหารโอเซจิ เป็นอาหารทานในวันขึ้นปีใหม่ และดื่มเหล้ามิริง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองศักราชใหม่ ฤดูหนาวเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคนในครอบครัว ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และทุกคนรอให้ถึงวันสำคัญ เช่น วันขึ้นปีใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดค่ะ ถ้าหากมีแพลนไปเที่ยวญี่ปุ่น ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลไว้เป็นความรู้ด้วยนะคะ จะได้เที่ยวอย่างสนุกสนานและสบายๆค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ